สวัสดีครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆ ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดในหมายนี่ครับผม เป็นหมายเขาเจ้ามาเอาปลาไปแล้วนะครับผม เป็นหมายหนองนี่ละ มันน้ำมันแห้งเนาะ กับผมคายากคาอันไหนบ่ได้มาเบิ่งตอนเขาเจ้าหาเนาะ ก็มื้อนี้ถือโอกาสว่าเอาเบ็ดเหยื่อจิ้งหรีดมาใส่ครับผม เพราะว่าเพิ่นว่าปลาเพิ่นหาทันได้ทั่วอยู่ เพิ่นว่า หาไปแน่แบบ <laughs> เมาไปแน่ ก็เลยมื้อนี้ผมก็เลยว่ามาหาเก็บตกโดยการสิเอาเบ็ดปักครับผม ใส่เหยื่อจิ้งหรีดที่ผมไปไต่มาแล้วครับผม ค่าปลามันยังหลงเหลืออยู่ครับผม ตัวใหญ่มันก็สิเอาไปเบิดแล้วล่ะครับ ผมก็เบิ่งว่ามันสิมีปลาหยังเนาะ ตกค้างกินเหยื่อจิ้งหรีดเฮา ผู้เพิ่นมาหาเพิ่นว่า เอาทันได้เบิดดอกเพิ่นว่า ไปใส่เบ็ดเอาโลดเพิ่นว่า <laughs> ยังหลายอยู่ เบิ่งกันครับผมว่าจักสิมีบ่มี ไปครับผม ไปเบิ่งหมายนำกันครับ ไปครับ โอ้ย นี่ครับผม แห้งพวมสิเบิดแล้วเด้ มีปลาบ่ล่ะ ว่ามีอยู่ มีก็ใส่ลองเบิ่งครับ เด้อพี่น้อง สิมีปลาบ่แล้ว ปลาดิ้นอยู่เด้ล่ะ ปลาสวบอยู่ครับ อากาศฮ้อนๆ พี่น้อง สมุนเฮายังเนาะ โอ้ เหยื่อผมดิ้นบ่ดีปานใด อยากตาย มันฮ้อนครับ อากาศฮ้อน เหยื่อบ่ค่อยดิ้น เหยื่อก็ฮ้อน เหยื่อมันบ่ค่อยดิ้นปานใดนะพี่น้อง ดิ้นจั่งปลาสวบดี พี่น้อง หลังจากผมใส่เบ็ดแล้วล่ะ ปลาสวบตีเบ็ดนำก้น แต่ปลาน้อยตอดเหยื่อหลอนเบิด <laughs> โอ้ย เหยื่อหลอนเบิดพี่น้อง น่าจะเป็นปลาค่อน้อยตี ใส่ถุงมือก่อน ว่าสิว่าจั่งซั้น ดิ้นอยู่นะพี่น้อง แต่มันบ่อยู่ ตัวน้อย เฮ้ย หลังนี่ โอ้ย หลังนี่มีปลา โอ้โห ค่อน้อยคือ เออ โอ้ เอาแต้มป่นอยู่พี่น้อง สิหลุด มันจะหลุด มันจะหลุด โอ้ย จะขี้ตมแล้วพี่น้องมัน ครับผม ส่วนใหญ่ไปบ่ฮอด มันหลุดก่อน ย่างยาก เป็นขี้ตม หลังนี้อยู่บ่พี่น้อง โอ้ โอ้โห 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 สวยครับ สุดท้ายมีรุ่น อีแต่รุ่นนี้ตัวเนี้ย ว้าว โอ้ย <laughs> กินดีแท้ อ่ะ สองครับ หันหลังนี้ดิ้นเลยพี่น้อง เยอะมาก อยู่บ่ล่ะ อยู่บ่พี่น้อง อยู่ครับ โอ้ย นี่ครับผม รุ่นเดิม โอ้ย ยากยากพี่น้อง ลม ลม หลังนี่ เอา โอ้ย มี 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 โอ้ย ตะปะคอ รุ่นมินิ มินิหน่อย นี่ครับ สงสัยตัวน้อยเพิ่นบ่เอาพี่น้อง มีปลาดุกบ่ ปลาดุกคามื้อแลงพี่น้องจะกิน คันมันมีนะ เหยื่อก็ตาย เอาพี่น้อง เหยื่อเบิดแล้ว โอ้ สัวสิย่างรอบ ลม นี่แหละครับผม ตีอีกบ่ บ่มีแล้ว ฮ้อนหลาย ได้สี่ตัวนี่แหละครับผม ผลงานเฮา ไปเบิ่งผลงานกันครับ นี่ครับผม รอบค่ำ ปลาค่อสี่ตัว ไปต้มอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจังถามมาลุ้นรอบเช้ากัน <laughs> โอ้ เหยื่อเบิดละ ไปยากครับพี่น้อง มีแต่ขี้ตม นี่หม่องล้างสำเร็จบัดนี้ ไปครับ เขาเมือบัดนี้ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเบ็ดนะครับผมนี่ หมายเฮา หนองน้ำข้นๆ แห้งๆ นี่แหละ การดึงพี่น้องมันจะหลุดเบิดคือ หลังข้างหน้าคือยังมีคันเปียกๆ นะพี่น้อง หลังนี้ โอ้โห มีโตครับ มีโต นี่ ใส่งามครับ เก็บก่อนครับ นี่พี่น้อง ฮอยนกปากห่าง หากินบักหอย ปลาหน่อย เต็มเลย ย่างยาก <laughs> มันร่ม เหยื่อยังคือเก่า พู้นหลังพู้นถืกเด้อพี่น้อง หน้าพู้น พู้น ดิ้นอยู่พู้น ดิ้นครับพี่น้อง ปลาหยัง โอ้ย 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 อยู่บ่เนาะ ใจเย็น ใจเย็น ขาวเผือกเลยครับ สิหลุดแล้ว ค่อยๆ ลากก่อน ขาวเผือก ขาวเผือก ครับผม ตกปลา สวยอยู่ครับ เป็นจังได๋ล่ะพี่น้อง โอ้ อันนี้ก็ถืกพี่น้อง โอ้ย ว่ามันบ่ถืก โอ้ย ขาวเผือกอีกแล้วครับ เผือกอีกแล้ว รุ่นนี้หลายเลยพี่น้อง สวยๆ ครับ มันเทื่อนิ่งๆ ถืกเด้อพี่น้อง อันบ่ถืก ข้างหน้าคือจังมีปลาพุ่นพี่น้อง จังดึบดับดึบดับ แม่นบ่ เดี๋ยวค่อยๆ ไปครับ อุ้ย พี่น้อง ถืกอีกแล้ว ขาวเผือกอีกแล้วครับ สวยครับผม ค่อยๆ เคลื่อนตัวไปครับผม มันอยากย่างยากจังหน่อย โอ้ ข้างหน้าก็ขาวเผือกครับพี่น้อง หลังนี้บ่ถืก หลังนี้มีปลาตี ปลาเป็นปลารุ่นเดียว เป็นส่วนใหญ่ ขาวเผือก อุ้ย ขาวเผือกครับ ขาวเผือก ขาวเผือก อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งหลุดนะ ขอเขาขึ้นโคกจังหน่อยก่อน นี่ครับผม ขาวเผือก ตัวสวยงามๆ อีกแล้วครับ ครับพี่น้อง ยามเบ็ดแล้วนั่นแหละครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับผม ผลงานเฮา นี่แหละครับผม หมายเก่า เจ้าหามามันบ่เบิดดอกครับ คันน้ำบ่แห้งอีหลี มันก็เลยมาใส่ลองเบิ่ง เพิ่นว่ามันยังมีปลาอยู่ ซุ่มเพิ่นหาไป <laughs> โอ้ย ฮอยนก พี่น้องเบิ่งผลงานกันครับ โอ้โห นี่ครับผม รอบเช้านี่ปลาตัวสวยอยู่ครับ ห้าตัว
หาตัวงามๆ รอบค่ำเฮาได้ไปสี่ครับพี่น้อง รอบค่ำมีตัวน้อยกว่านี้แน่ อันนี้ว่าเป็นรุ่นเดียวกันเบิดครับนี่
มีแต่ขี้ตมพี่น้อง <laughs> ใส่เบ็ดหนองขี้ตม ลองเบิ่งครับพี่น้อง ว่ามันสิกินบ่เนาะ กินเว้ย กินแล้วก็ถือว่าเฮาได้ปลาจักโตวะ รวมเบิดแล้วเก้าโตครับผม ก็พอดี โตรุ่นงามๆ นะครับผม กำลังสวยๆ เลย นี่แหละครับผม วิถีแบบบ้านๆ เนาะ มื้อนี้ถือโอกาสมาเก็บตกหมายที่เขาเจ้าหาไปแล้วเนาะครับ ผมก็เลยว่าเอาเบ็ดมาใส่ลองเบิ่ง เพิ่นว่ายังมีปลาดิ้นอยู่เพิ่นว่า ก็เดี๋ยวผมก็เลยว่าเดี๋ยวผมสิเอาไปลองอยู่ ถือว่าได้การอยู่ครับผม มีแต่ปลาเดียว ปลาค่อ นี่แหละครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ